สวัสดีครับชาว eFootball ทุกท่านนะครับ วันนี้มาสอนแลกนักเตะฟรีนะ รอบนี้จะเป็นอ่าทอสซานะ จะใช้เหรียญสีชมพูแลกดูข้างบนได้ อันนี้มี หกหมื่น เหรียญ พี ซี Mobile ใช้วิธีแลกเหมือนกันนะครับ ก็ถ้า Mobile ก็อยู่เหรียญชมพูจะอยู่ฝั่งซ้ายบนนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีแลกกัน เดี๋ยวกลับขอกลับไปหน้าแรกก่อนนะครับ ใช้วิธีการเดียวกันเลยทุกแพลตฟอร์ม ก็คือข้างบนนะ ไปที่ Shop แล้วก็ eFootball Point ตรงนี้ eFootball Point แล้วก็เลือก Player นะ หรือว่ายังไม่มีเสื้อก็แลกเสื้อได้นะ ใช้วิธีเดียวกัน อ่ะเดี๋ยวมันรอบนี้เราจะแลกนักเตะกัน จะเป็นทอสซาตัวนี้นะ กดเข้าไปที่ทอสซาแล้วก็กดคำว่า Exchange ได้เลย กด Exchange ปุ๊บจะเด้งหน้าเว็บไซต์มา หลังจากเด้งหน้าเว็บไซต์มาให้เราใส่ Konami ไอ ดี ของเรานะ นี่ใส่เข้าไปเลย Konami ไอ ดี ของเรา พอใส่ Konami ไอ ดี เสร็จให้เราเลือกตัวการ์ตูนที่เหมือนอันนี้นะ นี่ อันนี้เป็นรูปผู้หญิงผมสีฟ้าก็เลือกไป ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็กดล็อกอินได้เลย ล็อกอินเสร็จเขาจะถามรหัสหกหลักอันนี้นะ ให้เราเข้าไปดูในอีเมลของเรานะ อีเมลที่เป็น Konami ไอ ดี อ่ะ จะเป็นรหัสหกหลัก ถ้าใครไม่อยากใส่บ่อยๆก็เปิดตรงนี้ได้ อันนี้จะอยู่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน แต่แนะนำให้ปิดไว้นะ ให้ปิดตรงนี้ไว้เผื่อกรณีโดนแฮ็กโดนอะไรเงี้ยจะได้โดนยากนิดนึง หลังจากนั้นก็ให้กด next ไป พอกดเข้าระบบเรียบร้อยจะเข้ามาหน้านี้นะ เขาจะโชว์ว่าเราจะแลกนักเตะตัวไหน อันนี้จะเป็นทอสซานะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา แล้วกด exchange ตรงนี้ได้เลย exchange โอเค อันนี้ exchange complete ก็อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว กดปิดได้ หลังจากนั้นให้เรากลับเข้าไปดูในเกมนะ อ่า เดี๋ยวกลับเข้าไปดูในเกม กด back ไป กด back ไป กด back ไป นี่จะเข้ามาในเกมแล้ว แล้วก็รับที่จดหมายกด นี่ inbox กดรับ ก็จะได้มาแล้วทอสซา ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แลกง่ายๆ แลก หรือเราจะไปแลกชุดอีกก็ได้ นี่ชุดก็มี ใครอยากได้ชุดอะไรก็แลกไป ห้าพัน point แต่พวก อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เหมือนไม่ค่อยคุ้มนะ ต้องรอโปรรอรออะไรเงี้ยถึงจะคุ้ม อันนี้ไม่ค่อยคุ้มแพงไปหน่อย ก็หลังจากแลกมาก็จะมีอยู่ในทีมอย่างนี้เลยนะ นี่ทอสซาที่เพิ่งแลกมาเมื่อกี้ ก็มีสองตัวเลย อันนี้ standard แจกมาทำไมก็ไม่รู้ย่อยทิ้งอยู่ดีนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครยังไม่มี Konami ไอ ดี ก็ไปสมัครก่อนนะครับ ในหน้าที่ล็อกอินนะข้างล่างมันจะมีให้สมัคร ก็โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ